สบายดีพี่น้องมาพอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องกับมวยบันดอนพี่น้อง
ดูสามเฮ็ดปวกน้ำแกง สามเฮ็ดปวกน้ำแกงมาดูนี่
เอาดินออกจากตีนเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
ดอกน้อยๆ กระมังเสีย เอาทานจะไพ่กันนะเด้อ
เห็ดปวกคือกรุ๊บพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆดูพี่น้อง มันเป็นกรุ๊บคือเห็ดปวกอันนี้
เออ เออ
อืมเจ้าจีหนึ่งไม่จะแกงของเจ้าเนาะ
มันคือบานแท้บ่
แกงกินมันบ่ได้กินคืน
แกงกินเลยแกงแซ่บนะโอ้ยแกงว่ะ
ตัวนี้ล่างแม่นเนาะเวลาเขาแกงเอง
ดอกจูมมันได้กิโลไหน
สองร้อยยังว่า
ดอกจูมกิโลสองร้อย
เอาบัตรดอกบานคือร้อยห้าสิบ
แค่ว่าบอลร้อยแปดสิบดอกบานกับ
ห้าแสนห้าสิบบาท
ครับเพราะคนอื่นในร้อยหาชีพทั้งเราในร้อยหาร้อยโลละร้อย
อันพอดีจะ เท่าไรก่อนอันนี้สองโลปลาย
สองร้อยสองหามาครับ
แม่น
สองโลปลายสองโลเจ้าหา
มีดาวมึงแต่ว่าใส่ตู้เย็นไม่กิน
เลี้ยงร้ายกว่า เต็มซื้อมือน่ะสี่ร้อยตัว
มือขี่รถจักรไปเอาเหรอ
เออซื้อสี่ร้อยนั่นนะ
อืม นั่นแหละสี่ร้อย
คือว่าทงนี่หน่อยหนึ่งเฮ็ด
เออ
โอ้
ทีอยู่
ย มาแกงดูกินมาหรอกต้อง
บ้านนี่พื้นนะว่าได้หลาย ของทางเจ้าของมันมีเนาะ
ทางเฮาบ่มีเห็ดปวกพี่น้อง
อันนี้สองร้อย
ไปหาเอากัน
พี่น้อง
นี่
สองร้อยสหบาทบังดูนี่
สองร้อยสหา
ในกระซ้ำนี่
บักใหญ่เลย
พี่น้อง
ก็แม่นบ่
แม่เบิด
อืมมันก็ได้บักหลาย
แม่นเบิดพี่น้อง
แม่นหมดนี่พี่น้อง
ก็บอกกระโตกเวียดนะเจ๊ดำ
ไปเอานี่อย่างยากลำบากได้พี่น้อง
เอาตอกมาเลยเฮ้ยสิตอกมา
มาเทเฮ็ด
ทางไปก็ไกลเนาะ
เพื่อสิได้
คือที่ได้กับข้าอยู่แบบไม่ได้ไปหา
ของ ของดีมีหน่อยพี่น้อง
งอกนะ ไปกับเจอไก่เจอนี่นะไม่เจอดินใต้
<laughs>
ยังคือจะไปซอยทำเถื่อแล้วคือพาลง
หอน
มันใกล้
ทาง
บัดข้ามมาเอ้ยแม่นอยู่ทางนี่
แต่แบบนั้น
ลงทาง
ทาง
ขามาลงพี่น้อง
ไปลงในไสค่ะ
ใครชิน
เรา
ทางแว
มันคือทางอยู่มันไปตอน
บานสิเสาได้เฮ็ด
ทางแหวนลงหวยบนเก่านะ
ชินมันจะไปหา
มอ
ตรง เอาไปตรงหนึ่ง
เออเบอร์ห้า ลงได้เสียประหารนะ
จ้ะ เอาตรงอะไรจ้ะ
เพิ่งไปได้สิประหารเมื่ออื่นพอ
แจ๊กมันไปเห็นหัวอันกันเลย
เฮ็ดหัวในไส บ่ได้เฮ็ดหัว
ปูเขามา
เอาไปให้โลกก็สิไปนะ อันนั้นเขาติดสลาม เรียนคือตีนดินออกเด้อของมึงอย่างไรบ้าง
สบายดีพี่น้อง ถ้ากับจะปลูกไว้ข้างนอก
อ้าโธ่
ปาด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 พี่น้อง
พอซื้ออยู่เนาะอันดอกบานมันนี่สองร้อยกว่าบาท
มันอีสังกันนี่พี่น้อง
แต่ว่า
ได้ฮะ
พ่อกับมือพ่อบันไดบวนเนาะ
มันอยากมูลวะ
บอกกันว่าแบบนี้พ่อฮาม
เออว่าสิสะเออสามนั่นว่ากัน
แบบนี้บ่ ว่าโลละร้อยนะ
กันได้สำนั้นก็ไข่แล้วเนาะ
เออ
อืม
บัดไปหวยเยี่ยมบักเฮ็ดหวยกวนคิดในใจนะคิดในใจคนเดียว มันคือว่าดอกพุงวะ มันไปเลยก็มันกำบานแผ่แว่แบบนี้
เอาในระหว่างเมื่อวานนี่ซับนี่เลยเนาะซับนี่เท่าไหร่
อืม
เลือกให้ยังกว่าเดือน
ซ้ำนี่ ซ้ำนี่ก็ยามันแหละบ้านเฮามันบ่มี
เลือกตัวใหญ่ขึ้นมา
กินโลด
มันแดดจนมันนั่น
อะไรก็ได้
เออมาจากตรงนี้
มันนั่นแตกเนาะ
ตรงนี้ตรงนี้
ดอกมัน
ตรงนี้มาก
บอกมันนะป้าให้โลดก็บ่กินข้าวนะ
ยำหนูกินอะไร
ทางด้านกัน ย่าพี่น้องเพิ่นซักผ้า มื้อนี้
แบ่งคนละครึ่ง
กันว่าง
แบ่งให้ยังอ่ะนะ
คนละครึ่งกับพี่น้อง เฮ็ดบ้านน่ะกินน้อยสิเอาเครื่องหนึ่งบ่
เอาแม่ไอ้จูมันสิพ่อกินอยู่ลูกหลานมัน
มึงก็สิเอาเครื่องหนึ่ง
เออ
มึงจะเอาไปบ้านน้อยนะ
เออ
ก็สิแกงกินนี่เด้สนะ ว่าไปแล้วได้บ่
แน่นอนเฮ็ดบ้านนะมันได้แต่ช่องโลหนึ่งไอ้ที่หน่อยก็ไปโลหนึ่งเจ้าก็ไปโลหนึ่งไม่เท่าก็บ่ได้กินเลย
เออ บ่อยากได้สิให้เขาไปซื้อ หลายเนาะ
ฟองว่าสิบกว่าโล
ไปถ่าเอาบักโดนหนึ่งเนาะเอื้อย ว่า ผู้มาตำลังสิหลายว่าซั่นมาหน่อยดิ
ว่านั่นดอกซีโร่กูมากำลัง มันจะเห็นโลเดียว โอ้โหนี่เหรอ
เลาะเมื่อวานนี่นะเลาะได้ได้กับบ่เห็น ก็แม่นไปออก
ที่เจ้าไปเงื่องเอามาจ้ะ
ยังไงนะนั่น ที่ขายไกล
บ้านนี่คือสิไปเยอะเนาะ
ที่ว่า เป็นยังบัดตื่น
แม่เมื่อแก่ได้ไล่ไปได้เลย
โอ้ยแหละเร็วเร็วนี่
เขาว่าหายอดแก่
ให้สะลงมาแก่น่ะด
ไม่เท่ามากบ่ลูกแก่
ำมาแก่ตอนให้มันโยมนะ
อันมีธรรมะก็ลงมาแก่แล้วกำลังลงมาแก่
มื้อนี้ เออมาแก่ให้มันโยมนะ
อาหารก็ลงมือนี่มันเท่ามากนะ
นี่จะสั่งกระเป๋าไม่ใช่เงิน เดี๋ยวนี่นะพี่น้องบ้านพี่
เฮ็ดบ้านเขาเจ้าน่ะคือสิหลายเนาะ
อืม
ยังไม่เท่า
มันมีแต่คึม
ไปโถออกมา
มันมีแต่
มันมีแต่คึมแต่ดง
ดง
ทางอันนี้นี่ก็มีได้ยางทางนี้ขึ้นสัมผัส
ไปไปแก่
เห็นบ่
ได้อยู่บ่
ตั้งขึ้นสภาพมันบ่ค่อยมีเดี๋ยวนี้
มันบ่ได้ออก
แม่นเขาเจ้าส่วนหลายเขาเจ้าเฮ็ดหัวเบิ่เนาะเอื้อย ไผก็เฮ็ดหัวไผหัวมัน
นะทามข่อยโลดถ้ามันออกข่อยได้กิน
มันยังเป็นดินยังแค่
อืม
โอ้ย
เฮ็ดผึ่งเห็นเขาเก็บใหม่
มันตกมาบานนี้แหละมัน
เฮ็ดปวกยัง
ปวกมันกำลัง กำลังประชุมกัน
ก็จะไปกดมาเลย
กำลังประชุมกันว่าเตรียมพร้อมพ้นตกนี่มันดันทันทีเลย
เนาะ
โอ้ยมันจะหัวได้ได้
ก็ไปกด
คนจะตาย
สร้างขึ้นมาเลย
คนไปเจอแท้แหละ
ดอกตูมพี่น้อง
ดอกใหญ่ดอกกระสอบ เฮ็ดปวกตายคืนสะกดแล้วก็
อืมงามมันเลย
ไม่เท่าก็อย่าลอกออกหลายๆเสียดายไปซื้อมาบักกวงบักไก่
ส่วนนี้เฮ็ดบาน ส่วนบ้านสามวยนี่บ่มีนะพี่น้อง
เห็ดปวกกันได้
เห็ดปวกบ่มี
ตั้งบ่มีอะไรนี่
บ่มีอะไรน้ำท่วม
หักหน่อไม้บรรทัดมวยนะบ่ต้องห่วง
ทำไมบ้านสามวยน่ะบ่ต้อง
แบกมาจะบ่อยากได้
ไปช่วงนาถึกเนี่ยใหม่อันร้ายเลยเนาะช่วงนั้นช่วงมันเงินขึ้นเที่ยวแล้วสิเด้
ซาจอยเขาไปก่อนอ่ะโอ้ยสิจัวได้ไรแต้นตอนนั่งได้ไปสุด ซาจอย ไม่หมุนน้ำใหม่ใหญ่แต้นกันลายได้หนุ่ม
ทำไมลายเต้นกันลาย
ถ้าก็ไปเห็นหน่อไม้อีกเขาก็หนึ่งเขาแต่เอาหน่อ
สังเกตดอกเห็ด อู้ได้สำนีสำนีเนาะ
สิบดอกก็ได้โล
อันนี้โอ้ย
บัวเอาไปฟังไว้ดู
บ้านสมวย ใบตองกับบ่มีพี่น้อง
เก็บ
ก็แปลกแค่ว่าอัน
ใบตองหรือว่าอีหยังกับบ่มีได้บ้านเพิ่น
มีบ้านค่ะ
ดำไปเอาซ้ำน้อยมาให้มาทางอันหนึ่งไว้
เฮ็ดปวกอันน้อยเฮ็ดปวกน้อย
ลงมาแล้ว
เฮ็ดปวกไก่น้อยบัดมีบัดเฮ็ดปวกไก่ใหญ่ บัดบ่มี
ปวกมันอยู่บ่ได้
บัดเฮ็ดพอบัดมีได้เฮ้ย
เฮ็ดพอเฮ็ด
เฮ็ดพอเฮ็ดดินบัดลาย
เพราะคือมันบ่ได้มันบ่ได้ใส่อีหยังก่อนะมันวันนี้มันปวกมันน้ำปวกกระตายเลยปวกน้อยนะมันก็มีอยู่อยู่มันมีตามไม้ปวกน้อย อันนี้ฉันว่าถ่วงไว้จนว่าลิฟต์ไปมา
โอ้เมียนให้มันบานจริง
จะมันแต่เปล่าผิดพระเจ้าได้มาไป
เอาไปฟังดีนะ
ขายโลหกพันโลพันอย่างเดียว
ก็ไปอยู่เฮ้ยแถวเซ่นะเฮ้ย จะปลูกแถวเซ่นะบ่
พริกอัน ข้าวธรรมดานี่นะมันเป็นพริกของการ
อืมทางนั้นต่อยมะพร้าว
มาปีกข้าวปีกเพชรน่ะ
อืม
อ้ายทางนั้นเขาต่อยมะพร้าว
ไปพากันไปทางไห่ทางสวนอยู่กับเซ่ปูปะ ลงไปจอบเอา
เขาจะกินมะพร้าวแล้วเขา
เอาไอ้มีไปเขาคุดมันอีกแล้วว่าอันนั้นน่ะ
เฮ้ยบอยพูดว่านนะคุยเรื่องเรื่อง
บ่ มันได้บักลายเลยได้น่ะอ้าย
เอาเงินบาทเอาเงินบาทมาเปลี่ยนเงินกีบเลยว่าแน่
เนาะ
บอกคือขาอะไร
ลืมสั่ง
หลังจากที่เฮามาแต่ซื้อเห็ดปวกพี่น้อง แล้วก็มา
เราตีน
มาปอกเห็ดปวกมันมาเลาตีนมาสิไว้แกงไว้หนึ่งไว้ สูบไว้ไว้หยังก็ได้พี่น้องเห็ดปวกเฮ็ดได้หลายอย่าง
ก่อยแก่ได้เบิด
ก้อยก็ได้
คันสมเขาบ่เคยกินนะกิน
คั้นสมก็ได้
กินอยู่แล้ว เคยไปแกงกันเลย
เออ หนึ่งแล้วก็กั้นแล้วก็เตรียม ก้อยกิน ก้อยใส่สมบักแดงสมบักนาว
ถ้าไผที่เขามาเบิ่งเนาะพี่น้องก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง มวยบันดอน
นี่เพราะว่าพ่อแล้วเดียวนี่นะ
เจ้าหน้าที่เลย
ฮะ
พอ
เอา
เจ้าหน้าที่เลย
ช่วย
ได้สิบนาทีแล้วพี่น้อง
สิบนาทีก็พอละ
ได้สิบนาทีแล้วเราก็สิได้จบคลิป
มาหอนนี้สมวยกันสิขอลาเลยเนาะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องช่องมวยบันดอนเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจสมวยให้คลิปต่อไปพี่น้องขอขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องสบายดี
ไปเห็นยัง
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง